บริษัทเวสโก้เคมีประเทศไทยจำกัด เป็นผู้นำเข้าปุ๋ยเคมี และจำหน่ายปุ๋ยเคมีชนิดเกล็ด ผงละลายน้ำที่มีคุณภาพสูง ภายใต้เครื่องหมายการค้าตราเวสโก้มากกว่า 40 ปี โดยดำเนินกิจการตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2521 ดำเนินงานบริหารโดยผู้เชี่ยวชาญ และบุคลากรที่มีความรู้ ความสามารถ และประสบการณ์ ทางด้านเคมีเกษตร และด้านพืชโดยเฉพาะ ปัจจุบัน บริษัทเวสโก้เคมีประเทศไทยจำกัด ได้นำเข้าแม่ปุ๋ยธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมจากหลายประเทศ อาทิเช่น ประเทศสหรัฐอเมริกา อังกฤษ สเปน เบลเยียม โปแลนด์ อิสราเอล และแอฟริกาใต้ ผลิตภัณฑ์ของบริษัทเวสโก้มีหลากหลายประเภท อาทิเช่น แม่ปุ๋ยเกรดพรีเมียมคุณภาพสูง นำเข้าจากต่างประเทศ เป็นแม่ปุ๋ยที่มีคุณสมบัติละลายน้ำได้ 100% เหมาะสำหรับการนำไปใช้ฉีดพ่นทางใบ และผสมใช้ในระบบน้ำหยด รวมถึงระบบไฮโดรโปนิก การปลูกพืชแบบไม่ใช้ดิน ปุ๋ยเกล็ดเวสโก้เป็นสูตรพิเศษที่ไม่เหมือนใคร มีสูตรต่างๆที่เหมาะสำหรับพืชแต่ละชนิด และช่วงระยะของการเจริญเติบโตของพืช ช่วยให้พืชได้รับธาตุอาหารอย่างครบถ้วนสมบูรณ์ พร้อมทั้งผลิตดอก ออกผลได้อย่างมีคุณภาพ ช่วยเพิ่มผลผลิต ธาตุอาหารเสริมคุณภาพสูง ในรูปคีเลต EDTA DTPA EDDHA และอาหารธาตุเสริมในรูปแบบสารละลายเข้มข้นสูตรต่างๆ ในรูปแบบผงที่มีคุณสมบัติละลายน้ำได้ 100% และรูปแบบน้ำซึ่งสามารถนำไปใช้ได้กับพืชหลากหลายชนิด และพืชสามารถดูดซึมได้ทันที รวมถึงสารเพิ่มประสิทธิภาพ ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของปุ๋ย และสารกำจัดศัตรูพืช นอกจากนี้บริษัทเวสโก้เคมีประเทศไทยจำกัด ยังมีบริษัทในเครือ คือบริษัทเวสโก้เคมีอุตสาหกรรมจำกัด ซึ่งแยกส่วนในการจัดจำหน่ายสินค้าในภาคอุตสาหกรรม บริษัทเวสโก้เคมีประเทศไทยจำกัด ยังให้ความสำคัญในด้านคุณภาพ ความปลอดภัย และการรักษาความปลอดภัย หรือมาตรฐานทางสังคมด้านสิ่งแวดล้อมและจริยธรรม จนได้รับมาตรฐาน ISO 9001 ในปี 2015 ซึ่งรับรองจาก UKAS ในระดับสากล ขณะเดียวกัน เรายังตระหนักถึงภารกิจที่สำคัญยิ่งต่อชุมชนและสังคม ในการเข้าร่วมสนับสนุนกิจกรรมต่างๆ ทั้งด้านการศึกษา ศาสนา ประเพณี วัฒนธรรม สุขภาพอนามัย และสนับสนุนทางด้านกีฬา เพื่อรับผิดชอบต่อสังคม และร่วมพัฒนาคุณภาพชีวิตแบบยั่งยืนตลอดไป บริษัทเวสโก้เคมีประเทศไทยจำกัด จะขอยืนหยัดในการนำเข้าและผลิตสินค้าที่มีคุณภาพ เพื่อพัฒนาศักยภาพการเกษตรให้มีความก้าวหน้าในทุกด้านได้อย่างมีคุณภาพ พร้อมด้วยคุณธรรม โดยไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม เพื่อนำไปสู่การพัฒนาการเกษตรอย่างยั่งยืน ตามนโยบายบริษัทที่ว่า พัฒนาก้าวไกล ใส่ใจบริการ มาตรฐานสู่สากล เพิ่มผลผลิตเพิ่มรายได้ให้เกษตรกร ผลิตได้ตามกฎหมายกำหนด